สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาเรียนเรื่องที่ 5 บุคคลในโรงเรียนกันเลยนะคะ คนแรกก็คือ ผู้อำนวยการนะคะ ผู้อำนวยการโรงเรียนมีหน้าที่คอยดูแลคุณครูและบุคคลในโรงเรียนนะคะ คุณครูประจำชั้นก็คือเป็นคุณครูที่ประจำชั้นในแต่ละห้องเรียนคอยดูแลเด็กๆ คอยสอนหนังสือเด็กๆ ทุกคนภายในห้องเรียนของตัวเองนะคะ ต่อไปคุณครูพยาบาล คุณครูพยาบาลก็คอยดูแลเด็กๆ เมื่อเจ็บป่วยเล็กน้อย คุณครูสมมุติไม่สบาย ปวดหัวตัวร้อน คุณครูก็จะให้ยาเด็กๆไปรับประทานนะคะ คุณครูบรรณารักษ์ก็คุณครูห้องสมุดนั่นเอง เวลาเด็กๆจะไปยืมหนังสืออ่านหรือยืมหนังสือ เรียน เด็กๆก็ไปยืมที่คุณครู ห้องสมุดได้เลยนะคะ ต่อไป เด็กๆก็มีหน้าที่เรียนหนังสือ ตั้งใจเรียนหนังสือไม่ดื้อไม่ซนนะคะ แม่ครัว มีหน้าที่ประกอบอาหารให้เด็กๆรับประทาน นะคะ ภารโรงหรือแม่บ้านก็มีหน้าที่รักษาความสะอาดภายในห้องเรียนหรือบริเวณโรงเรียนของเรานะคะ หลังจากที่เด็กๆรู้จักไปแล้วนะคะ บุคคลในโรงเรียน ผอ.มีหน้าที่ อะไรเด็กๆบอกคุณครูได้ไหมคะ คุณครูประจำชั้น เด็กๆมีหน้าที่ว่ามีหน้าที่อะไร ต่อไป ภารโรงหรือคนงานมีหน้าที่อะไร แม่ครัวมีหน้าที่ทำอะไร นะคะ แล้วเด็กๆมีหน้าที่ทำอะไร เด็กๆตอบคำถามมาให้คุณครูหน่อยนะคะ เด็กคะ เด็กๆ เจอบุคคลในโรงเรียน เด็กๆต้องทำความเคารพนะคะ โดยการสวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆ เด็กๆเรียนรู้มาทั้งหมด หน่วยโรงเรียนของเรา 5 เรื่องแล้วนะคะ เด็กๆอย่าลืม ไปทำการบ้าน และคำถามที่คุณครูถามไปตอบมาให้คุณครูด้วยนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆ
โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่ซุกซน เราทุกคนชอบไปโรงเรียน ชอบไปชอบไปโรงเรียน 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 โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่ซุกซน เราทุกคนชอบไปโรงเรียน ชอบไปชอบไปโรงเรียน